บ่อยากสิเว้าเลยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เขาย่างกายเห็ดไปได้จั่งใดพี่น้อง ดอกมันจะงามๆ ตะปุติปิพี่น้อง กำลังออกอีกจ้ะ แต่ว่าก็ยังห่างๆ อยู่เป็นนะ ดอกนี้พี่น้องเอ้ย คือคักแท้ ป๊าดติโถพี่น้องเอ้ย แกงเป็นตาแซ่บคักแท้ ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า อยู่ป่าบ้านเปือยจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกา 64 เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงเช้าจ้ะพี่น้องจ้า มาฮอดป่าละ ก็ว่าสิพาพี่พาน้องไปส่องเบิ่งเห็ดเผิ้ง เบิ่งเห็ดไคเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สิได้พอป่นพอแกงบ่เนาะจ้ะมื้อนี้ ไปเบิ่งไปติดตามนำกันเด้อจ้าเด้อ ว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแหน่ ไปกันเลยจ้า อู้ พี่น้องจ้า เอ้า ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดไคจ้า สุดสวย สุดสวยจ้ะพี่น้อง หอมๆ เลยจ้ะพี่น้อง อ้อมโพนพี่น้อง หลังจากเก็บเห็ดดอกนั่นไป มาพ้อเห็ดไคอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอก อ้าว ดอกสองจ้ะพี่น้องจ้า มันหมานเด้อ ยายกะต่าใหญ่มื้อนี้พี่น้อง เห็ดไคพี่น้อง ดอกที่สามงามๆ เลยจ้า พี่น้องจ้า เอ้า มื้อนี้สิมาปาบเห็ดไคเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิได้หลายปานใดเนาะจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้า สวยๆ เลยจ้า ไคเขียวอีกดอกหนึ่งจ้า ผึ้งขมิ้นดอกแก่นๆ งามๆ เลยพี่น้อง เห็ดไคจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ สวยๆ เลยจ้า ดอกนี้ ดินเซาะดินพังค่ะพี่น้องจ้า หิมมูล ต้นไม้ก็ล้มไปแล้วจ้า ปีนี้ดินขอบตลิ่งสิพังลงหลายปานใดเนาะจ้ะ เสียงปลาบ่อนก็มีพี่น้อง เห็ดขี้เถ้างามๆ สองดอกพี่น้อง แนมเห็นแต่ไกลๆ ว่าแม่นเห็ดผีเบื่อพี่น้องจ้า สงสัยเลยย่างมาเลาะเบิ่ง กำลังพอดีแซ่บเลยจ้ะ กรอบๆ กรุบๆ เลย มันๆ เด้อมื้อนี้พี่น้อง นำหาเห็ดเผิ้งพ้อแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ดอกแรกของมื้อนี้เลยจ้า ว่าแต่สิเซาออกแล้วพี่น้อง โอ้ย ว่าแต่แม่นใบไม้พี่น้อง เห็ดเผิ้งตัวล่ะนี่ เห็ดตับเต่า แพปลาพี่น้อง ไปเลี้ยงปลา เลี้ยงปลากระซัง แต่ตอนนี้บ่ได้เลี้ยงแล้วจ้ะ น้ำก็หลายหลายพี่น้อง เอา มาแล้วจ้ะพี่น้อง มาพ้อเห็ดเผิ้งตองจ้ะ หักขาดังเปาะเลย เห็ดเผิ้งตองกับเห็ดตับเต่าพี่น้องกำลังขึ้น พี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ มาเอาดอกใหญ่จ้ะบัดนี้ มีจักดอกเนาะพี่น้องเนาะ ขาดังเปาะๆ เลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิลบไปเอาอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างหลังจ้ะ ย่างกายมาแล้วกำลังเห็น หลายดอกเลย เผิ้งตองเป็นหมู่เลยจ้ะ หลายดอกเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บใกล้ๆ พี่น้อง มันออกอยู่ริมน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำท่วมขึ้นมาพี้แล้วพี่น้อง แถวนี้ปกติเพิ่นออกเห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่าเนาะพี่น้องเนาะ สั้นๆ หม่องแถวนี้ อยู่นี่ ดึงบ่ออกพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถอนก่อนเด้อจ้ะ มันก็สิตัดขา สถานที่เพิ่นมันตั้งกล้องบ่ได้จ้ะพี่น้อง มันสั้นจ้ะ ได้จักดอกพี่น้อง ได้สี่ดอกจ้า มันหมานจ้า ตับเต่าน้อยอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเอาเห็ดเผิ้งตองอีกดอกหนึ่งทางพุ้นจ้ะ ก็สิพาย่างไปเลาะหาหมู่เพิ่นจ้ะ หนุ่มๆ เลยแกงใส่น้ำยานางเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่น้ำยานาง ขุ่นๆ แซ่บๆ สดกกๆ พี่น้อง เก็บเห็ดเผิ้งตองดอกนั่นมา บ่เห็นเห็ดสองดอกนี่พี่น้อง สามดอกบ่ สองดอกจ้ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดเผิ้งตองอีกดอกหนึ่งอยู่ทางพุ้น มีเห็ดตับเต่าอีกพี่น้อง อยู่ข้างๆ กัน เดี๋ยวพามาเอานี่ก่อนจ้ะ น้ำขอพ่อน้ำพี่น้อง เห็นบ่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเก็บมาก่อนจ้ะ ตัดขาก่อน มันหมานเด้อมื้อนี้ เห็ดไคละจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ไปเก็บกันจ้ะ เห็ดไคหลังเขียวดอกตูมงามงามพี่น้องจ้ะ อันนี้ละดอกเพิ่นมึงแน่ งามคักจ้ะพี่น้อง บ่อยากสิเว้าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เขาย่างกายเห็ดไปได้จังใดพี่น้อง ดอกมันจะงามๆ ตุปุติปิพี่น้อง กำลังออกอีกจ้ะ แต่ว่าก็ยังห่างๆ อยู่เป็นนะ ดอกนี้พี่น้องเอ้ย คือคักแท้ ป๊าดติโถพี่น้องเอ้ย แกงเป็นตาแซ่บคักแท้ ดอกเลยจ้ะพี่น้องอยู่แถวนี้ ทั้งเห็ดเผิ้งตอง ทั้งเห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง ผุ่นดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเอาเห็ดเผิ้งตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งทามก็มีจ้ะพี่น้อง พี่ อุ้ย งามๆ เลยจ้ะ แกงแซ่บคักเนาะ หนึ่งจ้ะ เห็ดอยู่ป่าบ้านเปื่อยก็ออกดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผู้เห็นคลิปยายกะต่าใหญ่แล้วมาหาก็บ่หมานก็มีพี่น้องจ้า มาหาเห็ดก็หมานไผหมานมันคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายกะต่าใหญ่หาเห็ดหมานหลายจนเขาว่าสิเป็นปอบแล้วพี่น้องเอ้ย มามื้อใดก็หมานซุมื้อเอาโลด พ้อเห็ดปวกขาดำกำพร้าดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แม่นบ่ เบิ่งขาก่อน ว่าแม่นแม่นอยู่พี่น้อง เห็ดปวกขาดำนั่นล่ะแม่นอีหลี บ่แม่นเห็ดปวกจิกดอกพี่น้อง คือสิหล้า คือสิบ่ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปานนี้ล่ะเห็ดปวกจิกแหม เห็ดเผิ้งก็ออกห่างๆดอกพี่น้อง พอได้เก็บได้เล็มอยู่จ้ะ ดอกงามๆเลยพี่น้องจ้า จ้ะพี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วจ้ะพี่น้อง ส่องป่าล่ะ เบิ่งบ่ดีก็บ่พ้อเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกลี่ลี่ อู้ ออกดีคักเห็ดไคจ้ะพี่น้อง มื้อนั้นเก็บไปดอกบานๆสองดอก มีอีกแล้วสามดอกจ้ะ หมานเลยจ้าพี่น้อง เห็ดไคจ้า พี่ดอกหนึ่ง เป็นสามดอกจ้ะ อยู่นี่ แม่นใบไม้พี่น้องเอ้ย หงิกงองอให้ออกเห็ดก็ได้ แม่นมาแต่ไกลๆ น้ำท่วมเข้ามาแล้วพี่น้องจ้า ท่วมป่าหม่องเคยย่างแล้วจ้ะ น้ำเริ่มไหลเข้ามาท่วมแล้วพี่น้อง ไหลเข้ามาท่วมป่าแล้วจ้ะ เริ่มแล้ว หม่องใดมันต่ำมันก็เข้ามาได้เนาะจ้ะ เกือบย่างกายจ้ะ ออกข้างทางเลยพี่น้อง อยู่สุดทางแดง อยู่สุดมูลเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเข้ามาท่วมแล้วพี่น้อง เห็นน้ำแล้วจ้ะ ผู้ใดเคยมาก็สิฮู้ว่าอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่สุดทางเขาเลยจ้ะ น้ำเต็มเบิดแล้วแถวนี้ ป๊าดติโถ ดอกเห็ดพี่น้อง มื้อนั้นอยู่จั่งใดเนาะ คือบ่เห็น โอ้ย จนนิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายคัก ดอกบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย นิ่มจ้อย ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย จนนิ่มแล้วพี่น้อง มาซุมื้ออยู่คือส่องซุมื้ออยู่คือบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าเบิดเลยพี่น้อง พี่ ดอกนี้เป็นจั่งใดแน่เนาะ สิเฒ่าบ่เนาะ เอ้า ใส่ได้อยู่จ้า ดอกนี้นิ่มอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันถึงขั้นอันนี้เนาะจ้ะ ใส่ได้อยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนุ่มๆดอกหนึ่งจ้ะ ยังเหลืออยู่ เป็นสองดอกจ้า มันหมานจ้ามื้อนี้ มูลสุดพี่น้อง เผิ้งงามๆหม่องกำลังออกก็มีจ้ะพี่น้อง อยู่นี่ก็หลายดอกอยู่จ้ะ สามสี่ดอกจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวค่อยสิตัดขาจ้ะพี่น้อง อยู่ทางพู้นดอกกระนอนกำลังออกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า มันหมานจ้า ตัดขาก่อนเด้อ เห็ดรุ่นนี้กำลังผัดแซ่บเลยพี่น้อง กรอบๆเลยจ้ะ เจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่จ้ะพี่น้อง เอา ฟ้าวเก็บเอา พู้นน่ะ มีแต่เพิ่น <laughs> พี่น้องเพิ่นจ้ะ นี่ต้องค่อยๆ หาไปเด้อพี่น้อง มันออกห่าง หาฟ้าวบ่พ้อเด้อพี่น้อง ค่อยๆ ส่องไปเรื่อยๆ จ้ะ ออกเป็นหม่องเป็นหม่องเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้ออกอยู่ทั่วป่าจ้ะ ย่างส่องไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง แม่นดอกเห็ดมันแม่นบ่พี่น้อง โอ้ เห็ดเบื่อจ้ะ <laughs> พ้อเห็ดไคจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า มันหมาน มันหมานพี่น้อง เคิ่งกะต่าแล้วจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดพี่น้อง เคิ่งกะต่าแล้วจ้า หมานเห็ดหลังแหล่สองดอกจ้ะพี่น้อง ใส่กะต่ากันจ้ะ โอ้ย หมานๆ จ้ะมื้อนี้ เขียวหน่อยดอกหนึ่งพี่น้อง ใส่กะต่ากันอีกจ้ะ ตอนนี้เห็ดเบื่อ เห็ดเสียว เห็ดปวกก็ยังออกเต็มป่าอยู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกรอบใหม่สิออกอีกอยู่บ่ หลังจากเห็ดเบื่อเพิ่นยุบไปแล้วพี่น้อง เห็ดตัวนี้เห็ดเผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ เสี่ยวเพิ่นจ้ะ ออกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เต็มป่าอีกแล้วจ้ะ ดอกใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง สิเอาได้บ่ เบิ่งกัน โอ้ย พอใส่ได้อยู่จ้ะ อุ้ยอุ้ย <laughs> เจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> เต็มดอกอีกแล้ว ป๊าดติโถ พุ้นนะ เพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะจ้ะ ไปแล้วบ่พี่น้อง ขาเพิ่นแมงเจาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกยังใหญ่อยู่จ้ะ อ่ะ ใส่กะต่ากันจ้ะพี่น้องจ้า เป็นเครื่องเป็นเคงจ้ะ ดอกเห็ด เป็นแปนเลยจ้ะพี่น้อง ดอกนี้มีมดบ่ <laughs> ถืกใส่มือแล้วก็ <laughs> หลาบอยู่บ่พี่น้อง ใส่ถุงมือก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ย ถนัดไผถนัดมันคือว่าล่ะเนาะ ใส่ไปแล้วก็เก็บเห็ดบ่เป็นเด้อบาดนี้จ้ะ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง หรือว่าเห็ดเผิ้งเขากำจ้ะ ก็ยังออกดีคือเก่าอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เป็นเคิ่งเลยจ้ะ เผิ้งตองจ้า เกิดอยู่นำกันกับเห็ดผีเบื่อพี่น้องเอ้ย ไข่ดอกงามๆ อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเบื่อเห็ดดีก็เกิดอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย ไปล้างดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไคเขียวจ้ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งหยังพี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกงามๆ ดอกหนึ่งจ้า ไคเขียวจ้ะ เกือบมาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เกือบเฒ่าถิ่มจ้ะ ทางนี้อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดไคน้อยจ้ะพี่น้อง เห็ดไคกำลังออกสองดอกจ้ะพี่น้อง กิ่งคำลองคำลองเลย ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ย เห็ดหลุดมือดีคักพี่น้อง เด็ดขาก่อนจ้ะ ใส่กะต่ากัน อยู่ในป่าอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ ดอกนี้แข็งดีจ้ะ มันๆ จ้า เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง มื้อนั้นก็แนมหาอยู่จ้ะ บ่เห็น มื้อนี้ได้บานแล้วจ้ะ หลังแหล่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง พี้ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ขาแข็งดีปานหยังเลยพี่น้องจ้ะ ใส่กะต่ากันเฮา เห็ดน้ำพานพี่น้อง ไข่ใหญ่คักจ้ะ เห็ดเบื่อก็เต็มป่าอยู่พี่น้อง เก็บใส่กะต่าคือสิเต็มดีเนาะ ดอกนี้ยังสิเอาได้อยู่ดอกพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวจี่จ้ะ แกงยำกรุบๆ เลยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานกะเฒ่าบ่ล่ะจ้ะ ดอกบานเพิ่งเคิงเลย โอ้ย เอามาผ่อมือมันนุ่มๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ก็ยังกินได้คือเก่าละจ้ะ งามๆ อีกสองดอกจ้ะ อยู่นี่สองดอกก็นิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้แล้วจ้ะดอกหนึ่ง ถ่านก็เห็นแน่อยู่จ้ะ เห็ดผีเบื่อจ้ะพี่น้อง ออกหลายหลายพี่น้อง ดอกนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วจ้ะ งามๆ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งตองจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ จ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดไคสองดอกจ้ะพี่น้อง คุณดอกหนึ่ง สองดอกจ้ะ เห็ดกอจ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดง งามๆ เลยจ้ะ เห็ดไคเขียวจ้า ออกแล้วพี่น้อง นี่ เพิ่นเหยียบหักเด้อนี่ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เอา เก็บไปซะก่อนจ้ะ ดอกน้อยๆ จ้ะ ไปแล้วย่างหาไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยังย่างอยู่นี่ เกือบบ่มาหาตัวเนาะพี่น้องเนาะ พี้ดอกหนึ่งจ้ะ ตันๆ เลยจ้ะพี่น้อง งามๆ เลย หนุ่มๆ ทางพุ้นดอกหนึ่งเดี๋ยวพาไปเอาจ้ะ ถิ่มเสียมถิ่มมีดเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย หลายดอกอยู่ตัวละแถวนี้พี่น้อง เห็นอีกแล้ว กระรอกกระแตเพิ่นเอาไปกิน เฮ็ดดอกหงายปะงางไว้อยู่ มาเอาพี้พี่น้องบาดนี้ โอ้ บ่ได้เฮ็ดดอกหงายดอก เพิ่นกินไปครึ่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง เลยเห็นขาวๆ ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง แถวนี้ ตะเปาะแตะแปะหน่อยๆ พี่น้อง มาเอาพี้อีกจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เกือบบ่เห็นนะจ้ะ เน่าไปดอกหนึ่งแล้วจ้ะ ได้ดอกนี้จ้ะ มาเอาพี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ หนุ่มๆ เลยจ้ะ สวย อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เด็ดขาก่อน แก่นๆ เลยจ้ะ หนุ่มๆ จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เผิ้งข้าวจี่จ้ะ ที่สวยอีกดอกจ้า เห็ดเผิ้งตอง ค่ะ ดอกงามๆ อีกดอกจ้าพี่น้อง เก็บม่วนๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า เกือบเต็มกะต่าแล้วจ้า อยู่ในป่าจ้ะ ดอกเห็ดงามๆ เลยจ้ะ แก่นเลย แม่นดอกเห็ดบ่จ้ะ แม่นอยู่จ้า โอ้ย สวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้ะพี่น้อง เห็ดไคเขียวจ้ะ เกิดอยู่จั่งใดล่ะพี่น้อง คือได้เฒ่าหลายดอกแท้ เบิ่งแหน่ล่ะ พี่น้องมาเบิ่งแหน่ เอาได้บ่นี่ คือหลายดอกแท้จ้ะ โอ้ย หลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง ดอกนิ่มก็มีจ้ะ พุ้นนะ ดอกเห็ดไคเขียวงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง เคาะดินก่อนจ้ะ เก็บเห็ดไปเก็บเห็ดมาก็เต็มกะต่าอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอาอีกจักดอกจ้ะ หนุ่มๆ แก่นๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะเห็ดเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้า เอาละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาป่าบ้านเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เห็ดเต็มกะต่าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มาตามยายกะต่าใหญ่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่หมานแหมพี่น้อง ยายกะต่าใหญ่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง มามื้อใดก็หมานมื้อนั้น เพิ่นสิว่าเป็นปอบแล้วซุมื้อนี้จ้ะ <laughs> เอาละจ้ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ ที่ยังเป็นกำลังแรงใจให้กันอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ลาไปกับเห็ดดอกงามๆ พี่น้อง หมานอีกแล้วจ้า